สี่นะฮะ ช่วงนี้ยัง short แบบไหนกันอยู่ใน เอส ห้าสิบ Series S ค่ะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ เปิดเสียงคุณจุ้ยหน่อยนะ เสียงเสียงเสียงไม่ออกค่ะ คุณจุ้ยได้ยินเสียงพี่ป่ะคะ
เราครับไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงพี่ม่อนเลยครับ
แต่ พี่ได้ยินเสียงคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม คุณจุ้ยได้ยินเสียงพี่ไหมครับอ่า ได้ยินไหมเอ่ย เดี๋ยวให้คุณจุ้ยสรุปไปเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวพี่โทรหาคุณจุ้ย อ่า เดี๋ยวนะ ได้ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวรอก่อนครับหนึ่ง อ่าคุณจุ้ยพี่พี่พี่ได้ยินเสียงคุณจุ้ยอ่ะคุณจุ้ยพูดสรุปไปเลยเนาะ อ่ะเชิญเลยค่ะ เอส ห้าสิบทองคำกับบิตคอยน์เชิญเลยค่ะ
อ๋อโอเค โอเค โอเคสำหรับเดี๋ยวผมขอแชร์แชร์แป๊บหนึ่ง
เสียงไม่ออกออกไหมคะขออนุญาตนะฮะ ไม่ออกออกไหมคะ
สิบจุด นะฮะเจ็ดร้อยแปดสิบจุด ส่วนใน time frame หนึ่งชั่วโมง stop loss ขา short เนี่ยกดลงมานะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ตรงชุดตรงนี้นะครับเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ส่วนทองคำ นะฮะทองคำสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่าปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ล่าสุดช่วงบ่ายๆของวันนี้เนี่ยมีดีดตัวขึ้นมาบ้าง นะครับจากตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของฝั่งยุโรปเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะดี นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเด้งแรงนะไปจนกระทั่ง โดนจุด stop loss ขา short ของเราคือ สองพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญใน time frame daily นะครับทีนี้มาดูใน time frame สี่ ชั่วโมง นะครับสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมง ขา short นะฮะ stop loss กดลงมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ นะครับสำหรับ ทองคำ ส่วน เอฟ เอ็กซ์ Future นะครับค่าเงินทั้งหลายแหล่ เริ่มต้นด้วยเยนบาทนะฮะเยนบาทก็ยังคงอยู่ขา long นะครับ stop loss ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตังค์นะครับ ตัวถัดมาเป็นยูโรบาท ยูโรบาทก็อยู่ขา long เช่นเดียวกันนะครับ stop loss ยกมาอยู่ที่ สามสิบห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ดอลลาร์บาทนะครับ ก็อ่อนค่าพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ขา long ของเรา stop loss สามสิบสามบาทหกสิบสาม สตางค์ ส่วนดอลลาร์เยนนะสำหรับดอลลาร์เยนเนี่ยขา short ของเราเนี่ยโดน stop ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้สำหรับดอลลาร์เยน แนะนำปิด short นะครับ take profit ครับ และ wait and see นะฮะ ตัวถัดมายูโรดอลลาร์ยังคง wait and see นะฮะ หลังจากขา long โดน stop ไป ยังขออนุญาต wait and see ครับผม
อ่ะหุ้นที่ เอ็กซ์ ดี คุณจุ้ยได้ยินเสียงพี่ยังคะ
ยังไม่ได้ยินเสียงเหมือนเดิมนะครับพี่มา
<laughs> อ่าไม่เป็นไรอ่ะจบไปเลยก็แล้วกันนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจุ้ยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ โอเคครับสวัสดี
ค่ะ อ่าคุณจุ้ยก็อธิบายไปแล้วนั่นคือนะพี่มอนก็แตกตื่นเหมือนกันนะ เอส ห้าสิบ ซีรีส์ S อ่าใครที่นั่นก็อ่าจังหวะก็ว่ากันไปนะ